สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับมาอุ่นเครื่องโคโรโบซากุระมิกุกันดีกว่านะคลิปเมื่อเช้านะครับก็ให้ข้อมูลไปแล้วนะวันนี้มาอุ่นเครื่องเลยนะครับคิดถึงก็จับมาเล่นซะเลยนะครับ spoil ทางการเบื้องต้นนะเรารู้กันแล้วนะครับว่า จัดโคโรโบในโอกาสครบรอบ10 ปีเนี่ยเขาจะ collab กับซากุระมิกุนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นรอบพิเศษนะส่วนเมษาเดี๋ยวค่อยว่ากันคือข้อมูลผมได้อยู่แล้วแน่นอนนะในรอบนั้นนะครับก็เอา กุมภานี้ให้รอดก่อนนะเอามีนานี้ให้รอดก่อนนะเมษายนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับส่วนเย็นนี้นะ6 โมงเย็นห้ามพลาดนะครับก็เดี๋ยวไปรอดูข้อมูลเพิ่มเติมนะจากไลฟ์นะครับช่อง YouTube ทางการนะครับว่าเฮ้ยจะมาแบบ full set หรือเปล่ายังไงก็ตามครับไปรอติดตามได้เลยนะ6 โมงเย็นครับไลฟ์ช่อง YouTube ทางการอันนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าสมมุติว่ามันมาแบบ full set จริงๆนะแน่นอนนะครับว่าป้อมนี้มาแล้วเขาบอกนะว่าป้อมมาแน่นอนนะก็จะมีในเรื่องของเกียร์นะแล้วก็ Ranger แบบ full set นะ สายฟรีเห็นบ่นๆกันยับเลยนะครับว่า อาจจะต้องแตกในนาทีนี้นะครับเพราะว่าโคโรโบรอบนี้ก็จะเปิดไปหมดแล้วแล้วก็อาจจะยังอยากเปิดอีกนะแล้วเดือนหน้าก็มาแบบนี้อีกโอ้โหเรียกได้ว่าสายฟรีพร้อมแตกซึ่งไม่ผิดนะเอาตามสะดวกเอาตามสบายใจดีกว่านะครับซึ่งผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีแล้วนะครับ เติมถูกในเกม Ranger มีค่าระบบ iOS แต่ว่ามีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android นะครับแต่ถ้าเกี่ยวกับ Ruby ปุ๊บเนี่ยเติมจากระบบไหนต้องรับจากระบบนั้นนะครับตอนนี้มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับในราคาที่ถูกแล้วก็รวดเร็วอาจจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านนี้เลยนะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมจะแตกนะก็ไปเติมได้เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะสนใจก็ไปที่ร้านเจน้ำการค้าได้เลยนะครับ รูปตามนี้นะครับก็แน่นอนครับว่า โคราโบนะครับก็จะมาในวันที่ 29 กุมภาก็คือจบรอบโคราโบฟรีเลนนะเป็นวันพฤหัสนะเปิดเซิร์ฟมานะครับซึ่งน่าจะยาวนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าผมให้ทำใจล่วงหน้านะคือขั้นต่ำเนี่ยคือ6 โมงเย็นอย่างแน่นอนเพราะเซิร์ฟน่าจะปิด 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะจะเลื่อนปิดแค่ไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ากิจกรรมมันทับซ้อนกับครบรอบ10 ปีผมแบบแอบวาวุ่นมากว่าเซิร์ฟจะไปเปิด2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยหรือเปล่านะอันนี้ทำใจล่วงหน้าก่อนนะครับมี skin ป้อมมาด้วยนะครับก็เรียกได้ว่า skin ป้อมก็น่าจะต้องเป็นซากุระมิกุนี่แหละ 100% นะส่วนอื่นๆก็รอติดตามดูแล้วกันผมใช้คำว่าเฮ้ยมีลุ้นแล้วล่ะที่จะมาแบบ full set นะครับฉะนั้นเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจกันได้เลยนะโคโรโบรอบนี้ก็ยังน่าเปิดอยู่นะเอาตรงๆนะในส่วนของเกียร์นะ Ranger ก็เอาตามชอบนะครับ สมมุติว่าถ้ามาแบบ full set จริงๆนะครับ Ranger ตัวเก่าจะมาไหมผมอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่ามีโอกาสได้ในบางตัวแต่ว่ามาคือไม่ใช่เป็นตัวเก่าไปเลยนะก็คงจะมาเป็นแบบว่า จับแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นรูปร่างหน้าตาที่ก็ใกล้เคียงเดิมแหละแต่ว่าเป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็ทำออกมาใหม่เพราะว่าตัวเก่ามันเก่ามากไป มันก็คงใช้งานไม่ได้แล้วนะครับสาเหตุเพราะว่าตอนที่มันมาตอนแรกเนี่ยมันยังไม่มีแม้กระทั่งร่าง hyper เลยนะครับคือมาครั้งแรกเนี่ยเป็นกุมภา2560ก็7ปีแล้วนะช่วงนั้นเป็นช่วงซีซั่น4นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสแหละนะที่เอาตัวเก่ามาแล้วก็เอามาทำใหม่อ่ะถ้าเกิดเทียบเคียงก็คือไททันนั่นเองนะครับที่รีไวกับเอเลนเป็นตัวละครหลักใช่ไหมก็ทำเป็นร่าง Final Season จากร่างกากนะครับกลายเป็นร่าง Final Season นะอ่ะมิกุนะอันนี้เป็นข้อมูลที่น้องๆให้มานะครับซากุระมิกุเนี่ยเขาเป็นดีไซน์ชุดใหม่ของฮาซึเนะมิกุของปีนี้เลย 2024 นะครับก็เป็นการฉลองวาเลนไทน์นะแล้วก็เทศกาลดอกซากุระผลิบานของทางญี่ปุ่นผมว่าก็น่าจะเป็นอีเวนต์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าของมิกุมาทีไรนี่เขาก็มาแบบมีอีเวนต์นะน้องๆก็จะถามกันว่าอย่างโคโรโบเก่าเนี่ยมีโอกาสไหมผมบอกเลยว่ามันมีโอกาสหมดแหละขึ้นอยู่กับว่าเขามีอะไรพิเศษหรือเปล่าส่วนใหญ่ที่กลับมาเนี่ยคือจะต้องแบบพิเศษแล้วคุยกันได้คุยกันง่ายเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ จะมีนะครับในส่วนของกิจกรรมสมัยนั้นโอ้โหมันนานมากอะ7 ปีอันนี้ผมอะจำไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้ว่าผมเล่นกิจกรรมนี้ไหมมีใครแบบได้รางวัลไหมนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นสโนมิกุ ตอนนั้นก็เหมือนก็เป็นร่างสโนเหมือนกันนะฮาซึเนะมิกุเป็นร่างสโนไหมหรือเป็นคนละตัวอันนี้มาบอกกันนิดนึงนะตอนนั้นเนี่ยเขามีสติกเกอร์ลายฉะนั้นเนี่ยรอบเนี้ยผมก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะมีสติกเกอร์ลายมาด้วยนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นสติกเกอร์ลายของสโนมิกุนะครับแล้วก็เขามีกิจกรรมของญี่ปุ่นเนี่ยเป็น figure ตัวสโนมิกุเนี่ยแหละแล้วก็มีอื่นๆด้วยนะมีเสื้อมีนู่นนี่นั่นใครเคยได้ในตอนนั้น7 ปีมาแล้วมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยถือว่าเป็นผู้เล่นระดับตำนานที่ได้รางวัลนะคือผมจำได้ว่ามันเป็นกิจกรรมของญี่ปุ่นก็เลยจำไม่ได้ว่าทางไทยเนี่ยได้หรือเปล่านะในส่วนของรางวัล figure นู่นนี่นั่นแต่ผมเหมือนเคยเห็นแวบๆว่ามีคนเอามาโชว์อยู่นะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนล่าสุดเนี่ยมิกุก็มา collab กับ Line Bubble 2สิงหาคมเมื่อปีที่แล้วนะอันนั้นก็คือครบรอบ16ปีปีนี้ก็จะครบรอบ17ปีอาจารย์ตามตัวเลขเดียวไว้นะ17นะ17เตรียมตามกันได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยของสติกเกอร์ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่าเอามาแบบพิเศษพิเศษนะก็น่าจะมีสติกเกอร์แจกฟรีนะแจกฟรีแน่นอนครับก็น่าจะพวกอันนี้เดานะคิดว่าน่าจะพ่วงมาด้วยนะครับถ้าสมมติว่ามา full set เนี่ยแน่นอนเกียร์มันก็จะต้องมาด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อเทียบเคียงกับรอบนี้เกียร์นะครับ8ดาวก็จะเลื่อนไปเป็นป้องกันแล้วส่วนเกียร์7ดาวนะครับจากตกแต่งก็จะเลื่อนมาเป็นอาวุธในกรณีที่มาแบบ full set เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้6 โมงเย็น คำถามที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับว่าอย่างแรกนะ โคลาโบมิกุจะมาแบบเต็มหรือเปล่าคือมาแบบ full set เลยขายนะครับตามปกติเลยนะป้อมเปิ้ม Ranger เกียร์นะครับอะไรต่างๆเนี่ยมาครบหมดเลยไหมเกียร์นี่ต้องขายในตู้กาชานะ Ranger จะมาครบไหมนะครับก็ทั้งหมดก็เหมือนเดิมนะ4ตัวนะครับ4ตัวตู้กาชานะครับ1ตัวใน ของแจกจะมาแบบนั้นไหมอันนี้ผมยังไม่รู้นะคิดว่ามีโอกาสที่จะมาในรูปแบบนั้นหรือมองอีกมุมนึงก็คือแจกไปเลยแล้วขายแค่ part part ก็จะเป็นป้อมนะครับ part ก็จะเป็นป้อมของ มิกุนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวสโนตัวซากุระมิกุเนี่ยก็คือแจกไปเลยอย่างที่บอกว่าแบบเนี้ยผมว่าจะ win-win ไปทั้งหมดสายฟรีจะได้ไม่วาวุ่นนะผมบอกว่าถ้ามาแบบเนี้ยค่อนข้างจะโอเคนะแล้วก็ที่เหลือก็ไปเน้นจัดกิจกรรมจัดของแจกอะไรกันไปก็ว่ากันไปนะอันนี้มุมผมเนี่ยถ้ามาแบบมุมเนี้ยจะค่อนข้าง win-win มากๆนะแต่ถ้าเกิดมาแบบขายเนี่ยก็วาวุ่นอีกอ่ะเดี๋ยวก็มีคนบ่นคนด่าอีกแน่นอนนะฉะนั้นรอลุ้นกันว่าจะเป็นแบบ full set หรือเปล่านะครับแล้วก็ Ranger ตัวปกติกับแสงมืดใหม่เนี่ยจะมาไหมคือเขาบอกว่ามาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าโหมันซ้อนกันแบบเยอะมากเหลือเกินนะอันชั้นที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปถามกันเอาอยากรู้เรื่องอะไรก็ไปถามกันที่ทางการนะของแจกกิจกรรมเกียร์8ดาวมีแจกไหมมีแจกอะไรมีทำมาเป็นพิเศษไหมหรือจะให้เปิดตู้กาชาดะอย่างเดียวเลยนี่ก็ไม่ไหวนะครบรอบ10 ปีเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีโค้ดแพ็คต่างๆนะมาขายอยู่แล้วนะโอ้ซึ่งแบบว่าค่อนข้างจะ โอ้ยุบยับเหลือเกินนะครับอ่ะคิดถึงจับมาเล่นซะเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมจับมาเล่นนะ ฮัตสึเนะมิกุถามว่าจะมาใช้ได้ไหมเนี่ยโอเคเอามา buff แล้วกันนะ แล้วก็เอามากระเด็น นะ skill เหมือนจำได้ว่าก็แคบๆนะ300จุด250จุด cooldown skill ก็นานๆหน่อยนะครับ Ranger ยังไม่มีแม้กระทั่ง hyper เลยนะครับ อันนี้ cooldown skill 1 10 cooldown skill 2 12นะ ถ้ามีกบด้วยผมจะไล่ปั้น max ย้อนหลังเลยนะครับคือผมก็ไม่ได้อะไรเป็นพิเศษนะ ตัวนี้ cooldown skill 1 8 วิ skill 2 12 วิอ่ะก็จะมี buff วิ่งนะครับ โอ้นอกนั้นก็คงใช้อะไรไม่ได้นะส่วนตัวนี้เป็นตัวแจกฟรี รินนะครับใส่เกียร์ไปตามนั้นเลยนะเอามา buff เฉยๆนะครับbuff เกิด cri นะครับพลังโจมตีเดี๋ยวดูว่านำมาเล่นนะครับจะใช้ได้ไหมซึ่งตรงนี้นิดนึงก่อนมิกุเนี่ยเขาไม่ใช่อนิเมะนะครับถือว่าเป็นรอบที่ไม่ใช่อนิเมะนะ เราจะรู้จักกันในนามของสาวน้อยโวคารอยคือยุคประมาณ10 ปีที่แล้วอะน้องๆหลายคนยังเด็กๆอยู่นะบางคนอาจจะเพิ่งเกิดเลยไหมคือยุคนั้นนะมันจะเป็นยุคตู้เกมตามห้างนะยุคตู้เกมยุคคาราโอเกะคือมันเป็นโปรแกรมเสียงสังเคราะห์นะครับเราจะเห็นเลยตามตู้คาราโอเกะผมรู้จักมิกุเนี่ยก็เพราะว่าตู้คาราโอเกะ ใครเล่นเกมออนไลน์ยุคนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ตามห้างเนี่ยนะครับคือแฟนผมที่ปัจจุบันได้แต่งงานกับคนเนี่ยก็จีบโดยการจับยัดเข้าตู้คาราโอเกะในยุคสมัยนั้นนะอ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่าโอเคก็ถือว่าคึกคักมากๆนะครับในตอนนี้นะเพราะว่า บางคนก็ชอบคือคนไม่ชอบก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าคือ โคหญิงอ่ะมันมาแบบติดกันเยอะไปหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตีหมดเลยนะถือว่าร่วมสนุกกันนะครับ ทีมไหนที่ผมคิดว่าสู้ได้นะเราจะเอานะครับมิกุไปร่วมนะครับร่วมตีด้วยนะเดี๋ยวผมจะปล่อยเลยนะครับเพราะว่าใส่เกียร์ลดแร่เยอะๆหน่อย มันจะได้ไม่ไปเบียดแร่ Ranger ตัวหลักนะอันนี้คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่าเนี่ยอย่างกรณีที่แบบเฮ้ยเรามี Ranger ตัวรักตัวโปรดนะครับนำไปใส่เกียร์ลดแร่ติดทีมไปเอาสวยงามหรือจะเป็นกับดักก็ได้นะครับ นะครับแล้วก็เอานะครับไปปล่อยตัวหลักนะ ซึ่งนะความสามารถหยุด5วินาทีเนี่ยสมมติเราปล่อย Ranger ตัวไหนเนี่ยมันจะยิงไปติดตัวนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะปล่อยไปเป็นกับดักก็ได้นะ นี่นะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้า Ranger เนี่ยเรามีตัวแบกไปหลักแล้วเราก็ใช้ตัวอื่นมาเป็นตัวเสริมยังไงก็ได้ครับตามรักตามชอบเลยสามารถที่จะเอาไปเล่นได้จริงนะ นะครับ โอ้แต่เย็นนี้คิดว่าคนน่าจะไปดูกันลืมเลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องครับผมแต่แบบโคหญิงมันก็มาเยอะจริงๆอ่ะ เข้าใจไม่มีอะไรที่ ตอบสนองความต้องการของทุกคนได้นะอย่างเด็กรุ่นใหม่นะก็ต้องการแบบโคแบบโอ้โหเท่ๆเป็นชายชาตรีแข็งแกร่งนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องสร้างค่านิยมนะว่าแบบโอ้ยโคหญิงเราจะต้องแบบว่ามีใจเกเรไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะเราเป็นผู้ชายเราก็ชอบผู้หญิงนะเราก็แบบว่าน่ารักแบบนี้ก็ได้นะแต่บางคนเราต้องแบบโอ้โหบึกบึนแข็งแกร่งอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบอย่างที่บอกนะครับว่าคือเขาก็ต้องมีคนชอบในทางนี้นะซึ่งมิกุเป็นเรื่องนึงที่ผมบอกแล้วว่าเขามีคนถามอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ในคลิปเมื่อเช้าก็ได้บอกว่า เป็นเรื่องที่ผมเคยคุยกับทีมงานเขาก็พูดถึงมิกุอยู่เหมือนกันแต่พูดแบบแวบเดียวผ่านๆจริงๆอ่ะ เราก็ไม่คิดว่าจะกลับมานะครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะเก่ามากแต่เราก็เห็นแล้วว่ามันมีโคเก่าที่เอากลับมาทำอยู่นะก็มีนะ ฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ฟังเอาไว้เลยนะครับว่าโคเก่ามีโอกาสกลับมาได้หมดนะถ้ามันมีอีเวนต์อะไรพิเศษจริงๆแล้วเขาอาจจะสนิทกับทางไลน์นะมันก็จะคุยกันง่ายครับเพราะว่าเคยคุยกันมาแล้วนี่เคยทำงานร่วมกันมาแล้วครับก็น่าจะทำงานกันได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นเนี่ยก็ลุ้นกันเอานะแต่มันก็จะคงไม่ได้มากันทีๆหรอกนะเพราะว่า1ปี อย่างปีนี้โอ้โหมันจะกลายเป็น7โบไว้เนี่ยไม่รู้นะหรือจะสลับจะอะไรไม่รู้ครับรอติดตามแล้วกันนะ โอ้นี่ครับตัวบาวล็อกเนี่ยผมก็ยังแบกอยู่นะใครถามถึงก็อย่างที่เห็นนะ นะปั้น9ดาวแม็กนะครับ เมื่อวานก็มีสายแซะงี่เง่าจริงๆคือผมรีวิวนะครับตัวของ ฟรีเรน9ดาวแม็ก ก็บอกว่าอ่ะรีวิววนซ้ำแต่ตัวเดิมๆนะครับคือมันเป็น9ดาว max นะคือเกมนี้คนเล่นเขาก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า hyper ในยุคปัจจุบันเนี่ย Ranger นะครับ hyper max 9ดาวเวล160 9ดาว max มันต่างกันนะไม่ใช่ว่ามันไม่ต่างนะมันต่างกันนะครับในเรื่องของการใช้งานแล้วบางคนก็จะชอบอยู่แล้วแบบว่าก็ตัดสินใจอยู่ว่าเฮ้ยก็ชอบอยู่นะ จะปั้นตัวนี้9ดาว max ไหมมันก็เลยมีการรีวิวให้ดูนะครับที่สำคัญก็คือ ขอยืมเขารีวิวตั้งนานแล้วแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวนะก็เลยจับมารีวิวนะอ่ะก็ลองไปดูกันได้นะครับ คลิปรีวิวนะอ่ะส่วนโห อยากรู้ว่าแบบอยากรู้มากว่าแบบขายหรือแจกใจผมอยากให้แจกนะ ไม่อยาก <laughs> เปลืองเอาจริงๆไม่อยากเปลืองสักเท่าไหร่นะครับ ทำแจกเลยครับใจนะครบรอบ10 ปีครับ มีโอกาสนะคือตอนนี้มันยัง 50-50 อยู่นะครับคือมาแบบ full set แล้วก็ขายตามปกตินะครับ นะครับคือตัวแจกยังไงก็ต้องมีตัวแจกอยู่แล้วล่ะนะก็คือตัวแจกฟรีไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหน แล้วก็ สมมุตินะอันนี้คือสมมุตินะสมมุติว่าถ้ามาแบบ full set จริงๆไอ Ranger ตัวแจกอ่ะ ก็ให้มันโหดดิให้มันใช้ได้ดิจะได้มีกันหมดนะ จะได้แบบว่าไม่ต้องวาวุ่นนะครับตัวอื่นก็ตามล่ากันตามความชอบว่าแบบว่าใจรักชอบอยากจะเอาสะสมเอาไว้นะครับ เพราะอย่าลืมนะไปมานี่เกม10 ปีแล้วนะครับของผมนี่ก็เนี่ยพวกนี้เก็บสะสมเอาไว้หมดเลยนะครับ ตัวไหนที่ไม่สามารถหาได้อีกแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะ เก็บเอาไว้หมดนะ เพราะว่ามันหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ส่วนตัวโดนัทในคลิปเมื่อเช้าบอกว่าผมหาไม่เจอเดี๋ยวผมลองดูในคลังทีนึงนะผมจำได้ว่าตัวโดนัทผมเก็บเอาไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เก็บนะไอดีนี้ส่วนคลัง Ranger นะครับคลัง Ranger คลังเกียร์นะครับก็รอลุ้นนะยังอยู่ใน plan ทั้งหมดนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเป็นตอนไหนนะโอ้คลิปนี้ผมตีคนไทยรัวๆเลยนะ ดูธงบ้างไม่ดูธงบ้างนะครับเดี๋ยวผมไปดู Ranger ลายธาตุดีกว่านะในยุคอดีตนะครับนี่นะครับ สมัยเรานะ Street Fighter เราเรียกกันกิลหมดเลยนะแต่ว่าอันนี้คือกลายนะครับอย่างที่บอกนะแปลนี่เขาแปลมาจากต้นทางครับไม่ใช่ทางไทยแปลนะแบทแมนนะเคยเป็นกิจกรรมพิเศษที่แบบแจกตัวเดียวโดดๆเลยไม่ต้องคงต้องขายครับทำมาแจกเลยนะในยุคแรกๆนะครับลิซ่าฮอกอายครับก็ตั้งแต่แขนกลคนแปรธาตุ ใช่ไหม ใช่นะแขนกลคนแปรธาตุนะก็เป็นตัวแจกในยุคนั้นไอตัวเนี้ยมันใช้ดีนะตอนนั้นคือใช้ดีจริงๆนะส่วน คางามิเลนก็มา buff ในยุคนั้นแหละเอาตีลงตีเลทในยุคแรกๆเลยนะครับ ตัวรายธาตุของผมหมูจอมโจรคิดนี่จำได้ว่าเป็นตัวอย่างนะสมัยนั้นผมก็ตีบวกแบบนี้แหละแต่พอแชมเปญมาเนี่ยก็เอากบไปตีบวกแชมเปญหมดเลยไอตัวนี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้ใช้นะ อัลฟองเซเอริกนี่แขนกลคนแปรธาตุเช่นเดียวกันนะครับเคนชิโร่เบียโกราโอลอยนะครับแขนกลคนแปรธาตุทั้งนั้นเลยนะครับนี่ยุคเก่าๆนะผมเก็บไว้หมดนี่ เก็บไว้หมด มีโดนัทมันไม่ใช่ตัวพิเศษ สงสัยโดนัทจะไม่ใช่ตัวพิเศษมั้งผมก็เลยไม่ได้เก็บหรือว่าโดนัทเนี่ย ผมเคยไปเก็บร่างอะไรวะ จำไม่ได้แล้วนี่เก็บเอาไว้อ๋อนี่เก็บเอาไว้เป็นร่างนี้โดนัทคือขึ้นไงเอา5ดาวตอนที่เขาแจกมาเนี่ยขึ้นมา6ดาวแล้วก็7ดาวจริงมันมีตัวแจกฟรีอ๋อ5ดาวผมน่าจะย่อยไปแล้ว แล้วก็เก็บร่างนี้เอาไว้แต่ตอนสมัยที่มันเก่งมากๆคือ5ดาวนะตอนนั้นคือมันยุคที่แบบว่าเฮ้ยเขาแจกฟรีมา แล้วแบบโหดกันทั้งเซิร์ฟนะครับนี่นะครับอันนี้นะผมว่าคนนี้ก็คงน่าจะ ตามเปิดอยู่นะครับ นะอาโคหญิงนะ นะก็ตามความชอบนะ ไม่ชอบข้ามครับง่ายๆครับไม่มีอะไรเยอะเลยครับใน ชีวิตนี้นะ อะไรที่เราไม่ชอบเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะชอบก็ได้ เหมือนแบบเราไปกินอาหารน่ะเราบอกโหร้านนี้แม่งกากมากเหลือเกินครับอีกคนนึงเขาอาจจะถูกลิ้นเขาก็ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้แบบปิดโอกาสนะครับเราต้องแบบว่าสมมติใครมาถามหรือเราจะบอกเขาเนี่ยเราก็แจ้งในมุมกลางๆเรื่องของรสนิยมการดูหนังเงี้ยฟังเพลงเงี้ยเฮ้ยหนังเรื่องนี้แม่งกากว่ะอะไรเงี้ยแต่บางคนเขาแบบว่าโอ้โหเรื่องแบบโง่โง่เง่าเง่าหัวเราะ แบบเส้นตื้นเงี้ยเขาอาจจะชอบก็ได้นะแต่บางคนเส้นลึกไม่ชอบหนังติงตองเงี้ยก็อาจจะเป็นอีกมุมนึงนะ นี่ฉะนั้นเหมือนกันครับ Ranger ครับบางคนเขาชอบนะหรืออย่างโคลาโบรอบนี้ฟรีเลนนะบางคนบอกโหกากจริงไม่ควรจะมีผมก็ยังมองว่าถ้าเป็น ID ใหม่ๆหลีกทั่วไปน่ะยังค่อนข้างจะโหดแล้วดูนะนี่ การดำครับ มิกุมาเล่นนะ เป็นไงล่ะเอามา3ตัวครับนี่ผมพาขึ้น Master เนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราไปบอกแบบเนี้ยว่า ผมอะเอาโคลาโบนะมิกุมาเล่น3ตัวนะครับแล้วพาขึ้น Master มันก็ใช่ไหมแล้วมันก็ไม่ใช่นะเราก็ต้องบอกว่าเอามาติดทีมเฉยๆนั่นแหละนะครับ อ่ะฉะนั้นเย็นนี้เราลุ้นกันอ่ะสิ่งที่อยากรู้อยากถามครับอ่ะก็ไปถามกันได้นะครับว่าแบบเอ้ยโคลาโบจะมา full set เลยไหมเกียร์มาไหมว้าวุ่นกันหรือเปล่านะครับ Ranger ตัวปกติแสงมืดใหม่มาหรือเปล่ากิจกรรมของแจกของแถมอะไรนะก็รอติดตามกันได้เลยนะครับเย็นนี้นะ 6 โมงเย็นนะที่ช่อง YouTube LINE Rangers ทางการเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ติดอะไรก็จะโผล่เข้าไปคุยกันในคอมเมนต์ด้วยนะอ่ะซึ่งวันนี้ก็ประมาณนี้อ่ะคิดเห็นยังไงมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับอ่ะใครที่ยังอยากเติมอยู่อาจจะเปิดฟรีเล่นจะไปเปิดเดือนหน้านะRanger กับเกียร์ก็ยังน่าสนใจครับก็ขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับเจ้านี้ไว้ใจได้แน่นอน 100% นะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีอันนั้นปลอดภัยแน่นอนนะเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับแต่มีบริการกดแพ็คให้สำหรับ Android นะแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านนี้เลยครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมจะแตกนะสายฟรีนะไม่ได้เป็นเดือนนี้เดือนหน้าเอาตามสะดวกเอาตามความพึงพอใจของเรานะมันไม่ได้หนักใครอยู่แล้วนะครับเราเล่นแล้วเรามีความสุขก็จัดไปนะไปเติมกันได้ครับที่ร้านเจ๊น้ำการค้า Top Up Center แปะลิงก์ร้านไว้ให้ที่คอมเมนต์ครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ